ป้าถึงผ้าคือคือเฉพาะจังหวัดลมมือกระถึกนึกน้อง กับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน เครื่องปลูกหญ้ามื้อนี้ คุณแม่กับผัวบุกมาบ้านปัง อ๋อทง สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มันคือบ่เป็นหมากมาใหญ่
อย่างไรแต่ว่า แต่เราเครื่องปันเนาะ
หากอันหมักบวบนะหมักบวบยำแรงไร
เออมันเจ้ามันแรกมันมันยามพ้นระบบเป็นหมดจ้ะเนาะ
จังวะ
สบายดีพี่น้องเก็บยอดบวบมาลวกกระป่นกบน้อยพี่น้อง
โอ้ย
พากะหาเหล่าเก็บพี่น้องเอ้ย
กับสามี
เออกับสองเถา
สองเถาเขาสวน
แม่น
สองเถาเขาชมสวนบุกมาบ้านปังมือนี่พี่น้องเอ้ย
มาลวก กบน้อยพี่น้อง อืม
บ่ได้ห่างกันเลยน้ำลังกันไอ้ต่อย
ยอดบวบก็ มันพ้นเล็กแล้วมันเบียงามเนาะ
โดย
พ้นเล็กแล้วมันเบียงามอืม มันละกระดอบกระเด็ด
ตอนมันขึ้นใหม่ๆนะไม่ใหญ่ป้าโตยอดนะ
เออ ความงามเห็นบ่
ความงามนะ จนจากซ้ำนิ้วก้อย
มาเด็ดมาเด็ดมาละรู้สึกสวยเนาะมัน
มันมาแล้วมันสวยแล้วนี่นะ
มันสวยเขาเลย
มันเป็นยาวเลยเนาะ
เป็นหมักบวบแรกเนาะมาระบบเป็นยามพ้นระบบอยากงาม
ซีเมนแล้วนั่นแหละ
ย่านนี้แหละมันเป็นหมักบวบงามเลย
อันถ้าเอาหมักบวมหาวเจ๊ใส่เด็กมานะ
อ่า
ยำแรงสุเพิ่นได้กินตลอดแล้วเอาหมากหามันมาว่ามาปลูก
อืม
ไปได้บ่มีไงทั้งนั้น
บวบเขาจะไม่ติดอะไรวะ เดี๋ยวเพื่อจะได้งาน ได้อยู่ ยาจะบรมส่วนเลย
เบิ่งเด้อลมเด้อ เพิ่นเก็บยอดบวบให้ลุง เพราะว่าเราเก็บไปใส่แกงปลาเมื่อวานเมื่อซื่อนี่กำหนึ่ง เลย บ่อยากมีปานใด เรียกเขาทางในไหมไง
ถ้ามันแล้วก็ยามมันมันเป็นหมากบวบบอกเนาะ
แม่น
เรียกมันเป็นยามเล็กมาบวบเล็กมันบอกเป็นยามฝนกายามนะ
พ้นเล่งแต่บ่เป็นนะ
เออมัน
หากตอนพ้นบ่เล่งนะเห็นจ่ออยู่ดอกเรืองบ้านหุ่งอยู่
มันหมักยามแดดๆเนาะ
ดอกเรืองหุ่งอยู่
อืม
ไม่รู้เนี่ยอ้าวจะเอาคนบ่ได้มาเกี่ยว
น้องเอ้ยเพื่อนคือบ่เห็นที่ บ่มีหมากก็หน่วย
บ่มีหมาก
ฮะ
<laughs> จะตลายบ่
นี่คือเพื่อนละล่ามาเขาบ่มี ฮะ เอาตัวดอกอะไรนี่อยู่ เออกับคือยอดนี่ใครแน่นอนมันเสะ
แม่นแม่นแม่ใหญ่
ก็จะเออเลยได้
ใหญ่กว่าหันรุ่นบางหันนะ
ยามแรกเด้อ
โดย
เออเดี๋ยวบ่ได้
มันสุดมันสวย
มันบ่มันฝนตกใส่ไปเรื่องค่ะเนาะ
ญาติแม่นั่นแหละอยากกูอยากจังเขาแหละ
อืม
บางต้นพ้นบ่ทันเล่งนะเห็นดอกเรื่องหุ่ง
พวกงามก็บอกว่าว่า
โอ้ย
อันนี้เขาก็รู้สึกเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เออเลย
หาเก็บผักพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย อย่าบอกเอาซ่ออิงมาติดลองเบิ่ง สิ่ง อ่ะ มันสิยากอีหยังเอาขึ้นแล้วก็
แน่เนาะ ไปกับมะลินะเพิ่นน่ะ
เสี่ยวเพิ่นไม่ใช่
เออ
เสี่ยว
เกี่ยวเฮือนนั่นนี่
เพื่อนเชิงกันค่ะ
เออ
เสียได้ซะ
คนละภาคภาค
คันเสี่ยวเมื่อกระทั่งในละเงา หึ เออบ่อะไรก็ย่างซะ
เบิดเลยดิ อยากไปพบกำลังแตกปลูกอยู่อันน่ะหักจ่ออยู่เนาะหมาตัวนี้นะ
อะไรยังไงยังวะ
หักจ่ออยู่ แม่ พัก เป็น บ่ได้เขาคือจะขี่ลูกกินมันก็จะแสบอยู่แล้วเนาะ
แซ่บยังไงเอ้ย
หวานรวยๆแล้วนะ
อย่าให้มาเห็นวังหันนะ
เออว่ามันควบคุมได้หรือว่า
โอ้ย
จักงามจักงาม
ช่วงลำหน้านั่น
อืม
ระวังไม่ใหญ่ซ้อนกับยอมบวบตัวได้แซ่บล่าง
แม่สอน
หัวกระตอบถือคืออยากว่า
เฮ้ยตอบแบบให้เมียชื่นใจเลย
โอ้ยว่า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 บ่ผัวแค่อยากกิน
เอา
โอเคจะคิดเป็น
พอนัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย
เจ้า
เนาะไม่ใหญ่ อ้ำ
อะไรนะ
หัวนัวหัวม่วนอย่าถือสักถือซา
เออ แม่น
ทางเบิ่งบันยามแรงฮะวะเนาะ
คือว่ากัดวันมืดฝนเนาะ
โดย
เดือนสิบสิบสองจะเลิกเป็นจากทางเลย
โอ้ยนั่นแหละยังวะ ฝนเร่งหลายแล้วมันกูด
พอเฮาไว้นี่ก็บ่ได้นักในนาเนาะ
แม่น
บ่ได้ไปครับ
<laughs> อืมขึ้นอยู่บนมือพี่น้องเอ้ย เนี่ยเกี่ยวให้งูให้คุ้ยเนี่ย แถวนั้นตะกี้นะเพียงหัวเข่า พอมินี่เกี่ยวให้คุ้ยแล้วก็ เหียนเลย โอ้ยมันสิได้เกี่ยวอยู่บ่นี่พี่น้อง มันงามโพดแล้วเนี่ย กล้องกับมันจะไปเป็นอะไรนี่คันเบิ่งใกล้แล้วเป็นอันนี้กล้องก็ งามโพดแล้วมองขี้หมู อยู่วางเทิงน่ะก็งามอยู่ โอ้ สงสัยผู้เจ้าสิได้เกี่ยวใบให้มันเข้าให้คุ้ยแล้วแหละ พอมินี่บ่อยู่ เมื่อนาโมง ของบ่ได้เนาะอันนั้นเนาะ ก็เลยสิไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคนเดียว จะไหวไหมเนี่ยคือหลายโตเลยบัดนี้ แถทั้งลุ่มนี่ก็บ่อยากงามปานใดเพราะว่า มันไกลขี้หมู ก็ โอเคอยู่ส่ำนี้เนาะ ถือว่าโอเค หกไห่ ลุ่มกอกหมูลงมามีหกไห่ งานประจำ เลี้ยงงัว ตัวน่ะของบ่ ไปเบิ่งก่อน น้ำน้องแล้วก็พ้นกันพ้นบ่ตกแล้วก็บกลงบกลงหลดได้ บ่ได้เลิกดอกพี่น้องเลย วางนี่บ่เลิก แต่ว่า เพียงคอบ่ แม่นอลีของ ปล่อยปลาเบิดอ่าห้าร้อยบาท ซื้อลูกปลาห้าร้อยบาท มาปล่อย ของ อืม หูอันนี้นะ หูคือยังนี่ ซูซี่ ไป ไปย่างย่าง หูเวลาไหน หูเวลาสิเอาออกเลี้ยง ย่างน้ำลังโลด มาเด้อมาเด้อ อ่ะอ่ะอ่ะ เฮาเอิ้นอ่ะอ่ะนี่กา โหน้ำลัง พี่มาออกทางพี่มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อ่ะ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  เคย อันนี้ม่านนี่แม่กับลูกอันนี้นะ ม่านเท่าบักใหญ่หนึ่ง ประมาณเดือน สิบเอ็ด ตุลาบุแหละสิออกบางทรง เกี่ยวเขา มาเลยย่ามาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เร็วเร็วเร็วอ่ะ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  พี่มาออกแล้วพี่มามา อ่ะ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  อ่ะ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  มาเด้อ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  เนี่ยจักหมูจักควายจักงัว สิขายก็เสียดาย มันถือเกิน อันนี้นะแม่ลูกนี่เขาเจ้าให้นะมึง แม่ลูกนะสองตัวนี่ หมื่นเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนี่แหละ งัวกับตัวสองสามพัน เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ปลานิ่นน้อยได้ขึ้นมาแถวนี้ เอาลูกปลาปลานิ่นน้ำลุงมาปล่อย มันจังมาแผ่เอาแม่แผ่ลูก มาเด้ออ่ะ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  อ่ะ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 มาเด้อมาเด้ออ่ะอ่ะ มาเลี้ยงคนเดียวแต่ละมือไปกับพ่อมินี่ พ่อมินี่นะเบิ่งงัวนะเบิ่งควาย มือนี่ไปผู้เดียวลองมึงดู ก็สิบเป็นวินบ่ สิบปลายสิบสิบอ่า สิบสิบสี่ สิบสี่ทั้งคุ้ย มาเด้อมาเด้ออ่ะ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  อ่ะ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  อ่ะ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  อ่ะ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  อ่ะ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  อ่ะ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  ไปก่อนพี่น้องบ้านนี้มันสิรัดงัวรัดกล้วยบ่แพ้ สองสี่หกแปด สองสี่หกแปดสิบโต งัวสิบ สิบเอ็ดตัวอยู่เทิงเฮือน สิบเอ็ดอยู่เทิงเฮือนหัวเถิก อยู่ในนี้สิบ กล้วยสี่เป็นสิบสี่จิ้มหา พาจ้ะ